สคริปต์ภาษาไทย AZ AutoReviews ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถสปอร์ตที่ร้อนแรงและเป็นตำนานที่สุดในโลก ที่กลับมาในโฉมใหม่กับความหรูหรา เทคโนโลยีและพลังสมรรถนะที่เหนือระดับนี่คือ Ford Mustang รุ่นปี 2026 รถที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของเสรีภาพบนท้องถนน แต่ยังเป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์ล้ำยุค เทคโนโลยีอัจฉริยะและพลังขับเคลื่อนที่ตอบโจทย์ทั้งสายสปอร์ตและสายหรู เริ่มจากการออกแบบภายนอก Ford Mustang 2026 มาพร้อมเส้นสายที่คมชัดและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตัวรถถูกปรับให้ดูแกร่งและดุดันกว่าเดิม กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่พร้อมสัญลักษณ์ม้าป่าอันเป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าแบบ LED ที่มีลายเส้น Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบคมสะท้อนความทันสมัย ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนที่เน้นความทรงพลังและแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตพันธุ์แท้ ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายที่ไหลลื่นและสมส่วน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่แบบ multi-spoke คอโครมเพิ่มความหรูหราแต่ยังคงสปอร์ตราวกับพร้อมจะพุ่งทะยานทุกเวลา ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายทรงสามแถบเอกลักษณ์ของ Mustang ที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโมเดิร์นและโดดเด่นกว่าเดิม พร้อมท่อไอเสียคู่ที่แสดงถึงพลังงานและสมรรถนะอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสาร Ford Mustang 2026 ได้รับการยกระดับครั้งใหญ่ด้วยการผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ตเข้าไว้ด้วยกัน เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมการเดินตะเข็บสีตัดกันที่เพิ่มความพรีเมียม แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้หรูหราและใช้งานง่าย มีหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระบบอินโฟเทนเมนต์ล้ำสมัย รองรับ Apple CarPlay Android Auto และการอัปเดตแบบ OTA พวงมาลัยแบบสปอร์ตทรงท้ายตัดหุ้มหนังแท้พร้อมโลโก้ม้าป่า เพิ่มความรู้สึกดุดันในทุกการจับ ระบบไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารสามารถเลือกเปลี่ยนสีได้หลายโหมดตามอารมณ์และสไตล์ผู้ขับ ขณะเดียวกันระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำก็ช่วยยกระดับประสบการณ์การเดินทางให้เหนือชั้นกว่าที่เคย มาถึงเรื่องสมรรถนะ Ford Mustang 2026 ยังคงรักษาจิตวิญญาณของความแรงและความเร้าใจเอาไว้ โดยในรุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จที่ให้พละกำลังมหาศาล อัตราเร่งตอบสนองทันใจขับสนุกในทุกเส้นทางสำหรับสายฮาร์ดคอร์ยังมีรุ่น V8 ที่ให้เสียงคำรามสะใจและพลังงานมหาศาลเกินพอสำหรับการขับขี่แบบสปอร์ตเต็มขั้น นอกจากนี้ Ford ยังเพิ่มทางเลือกให้กับคนรักสิ่งแวดล้อมด้วยระบบไฮบริดที่ให้ทั้งความแรงและการประหยัดน้ำมันไปพร้อมกัน ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ส่วนระบบกันสะเทือนและแชสซีก็ได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความมั่นคงและการควบคุมที่เฉียบคมยิ่งขึ้น เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Ford Mustang 2026 เพราะมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงมากมาย เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตารวมถึงระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทั้งหมดนี้ทำให้ Mustang รุ่นใหม่ไม่เพียงแต่เร้าใจแต่ยังปลอดภัยมากขึ้นในทุกเส้นทาง ในเรื่องของราคา Ford Mustang 2026 เปิดตัวในหลายตลาดทั่วโลกด้วยระดับราคาที่แตกต่างกันไป โดยรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 45,000 ถึง 50,000 ดอลลาร์ ส่วนรุ่นท็อปอย่าง V8 หรือรุ่นพิเศษสมรรถนะสูงอาจแตะเกิน 70,000 ดอลลาร์ เมื่อนำมาคิดเป็นเงินไทยราคาจะอยู่ราวๆ 1.6 ล้านถึงกว่า 2.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ Mustang มอบให้ทางด้านสมรรถนะเทคโนโลยีและความหรูหรา สรุปแล้ว Ford Mustang 2026 คือตัวแทนของความลงตัวระหว่างความคลาสสิกของรถสปอร์ตอเมริกันกับความล้ำสมัยของเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดัน ภายในที่พรีเมียมสมรรถนะที่แรงเร้าใจ หรือเทคโนโลยีที่ครบครันทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดให้กับผู้รักความแรงและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร หากคุณกำลังมองหารถที่สามารถบ่งบอกความเป็นตัวเองได้อย่างชัดเจน Mustang 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง